Heartache from the pain, taking my message from the veins, taking my lesson from the brain, seeing the beauty through the. You made me up, you made me a believer, believer.
เอาจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอาละครับพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะ สวัสดีทุกคนด้วยครับ พบกับรายการไม่โดอยู่ในเกมเดิม ซึ่งเป็น EP 3 ยิ่งประหลาดที่สุดคือ แล้วอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม ไปซิ่งต่อ ไม่ถึง 5,000 ไลค์ก็เล่นมั่วหมดเลยฮะ วันนี้มาเล่นแบบเดียวไหล EP 3มันมีซีซั่นวะ ขออภัยที่ถ่าย ไหนไอ้เหี้ย ดูนะครับแบบความเร็ว เอ้ย บอกแล้วไงว่าขยันขับแรง เมื่อกี้เปิดรายการไงสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบกับรายการเมเทโอนะครับผม วันนี้อยู่ ก้าวความเดิมอยู่ที่เดิม วันนี้ไปอยู่ วันนี้ เล่นเกมเดิม ซึ่งเกมนี้ ฮาสุด ไว้ใส่ปกคลิปไว้ละเอ้ยไว้ โอเคคุณผู้ชมชม คุณผู้ชมชมแฮ่แฮ่ <laughs> กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเมเทโอ นี่ครับ นี่จุดหมายปลายทางนี่เราไปไหนเนี่ย นะ เดี๋ยวนะ จุดหมายปลายทางจอดรถแป๊บนึงคุณผู้ชม เจีย ถ้าจะไปน่าไปที่ ตรงนี้ เราเป็นตรงนี้ที่เดียว ไปกัน ไปกันคุณผู้ชม มานั่งดูไป คนขับก็ ดู เป็นไงวะ แม่งโควิด 2.5 ชิบหายเฮ้ย แม่ง PM มาไม่พอใจ โควิดก็มาอีก ทุกคนน่าใครออกไปข้างนอกอย่าลืมใส่ผ้าอนามัยด้วยผ้าปิดปากด้วยครับผม แม่งกูพูดผิดเลย แม่ง จริง ประเทศไทยเรา เป็น เฮ้ยคุณผู้ชมนะว่าขนาดนี้มาดูคลิปผมเสร็จนะกดติดตามให้ด้วยครับผมแม่งได้ลงได้ทุกวันครับผม คุยพูดอยู่คนเดียว อย่าลืมกดไลค์นั่นแหละขอบคุณมากยัง โอ้ยเหี้ยชนโทษถ้ามีคำหยาบนิดนึงก็ขออภัยด้วยครับผมชม เพราะใส่หูฟังใส่เล่นอยู่ วันนี้ขับรถไม่มีประโยชน์เลย วันนี้มีจุดหมายปลายทางก็คือไปสนามแข่ง ก็ดูชมวิวไปจับมอง แต่ตอนนี้มองไม่เห็น ดีนะมัน แต่มุมมองนี้มันก็ดีนะคุณผู้ชมดู นะครับน้ำผมอะไรน้ำมีข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยนะพูดน้อย ไม่ได้ขับรถอยู่เนี่ย อีกแล้วครับผม จะไปได้ไหมเนี่ย ไปครับคุณผู้ชมไปต่อ ขับไม่ดีอ่ะ เดี๋ยวนะ ว่า นะขออภัยนะครับคุณผู้ชมนะเสียงแบบปังเมื่อกี้นี้ ทาง โอ้ย ไปต่อครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ขออภัยที่เบรกกระทันหัน อ้าวเหี้ย ตัดคลิปไปอยู่ตรง อ๋อทางนี้ โอเคทุกท่านมีปัญหาละ ถึงนั่นน่ะถึงผิวน่ะ เมื่อกี้หน้ามาทางนี้ต้น มาปิดแอร์ รถถ่ายรถสายรถเด้งรถเด้ง เดี๋ยวมีที่กลับรถด้วยเนี่ยคุณผู้ชม ขับไปเรื่อยๆนั่นแหละเพื่อนๆมี ขี่กับรถก็ได้ ขี่กับรถรุ่นใหม่เหรอ โอเคคุณผู้ชมถึงแล้วครับ แล้ว เข้าเกียร์ผิด เข้าตรงนี้ก็ได้ เข้าตรงนี้มันได้เข้า ซื้อน้ำแข็งได้แล้วจอดรถแถวไหนนี่ เดี๋ยวนะ หาที่จอดก็ อุ้ยโทษครับ ชิบหายครับ เลย โอเคครับ อันนี้ โอเค เราไปเจอกันตรงสนามครับคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมอยู่แถวนี้ละมันน่าจะมีรถแข่งแล้วไม่ถึงเวลาดีกว่า โอเคครับคุณผู้ชมแล้วเจอ โอเคครับคุณผู้ชมแล้วเจอกันใหม่ วันนี้มีแค่นี้ครับผมและใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องไมเทโอด้วยครับผม ไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า See you again ไปเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเมทีโอด้วยนะครับผม กดตรงนี้เลย กดมาครับผม